รางวัล20,000กว่าบาทครับกวักมือเรียกได้เลยครับน้องจะเดินไปเดินมาแถวนี้นะครับ
เห็นเหมือนคนมาเบิ่งหนัง หนูปัด
ถ้าจะร่วมเล่นเกมนะมาเที่ยวอุบลด้วยได้ร่วมสนุกด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขี่มาแบบนี้แหละ ได้ไหมเนี่ย พระอีหยังนะวัดอีหยังนะวัดศรี ประดู่
พี่นักท่องเที่ยวจากจันทบุรีบอกว่าพี่จะสมัครคนแรกเลยว่างั้นนะครับ หลายท่านมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ไปแม่บักลามาผมมาจากอุดรธานีมาจากอะไรนะ
ขบวนนี้เป็นขบวนใครครับจากก๊อฟครับ
ขบวนจากวัดศรีประดู่นะคะ
ขอนแก่น
ประเภทติดพิมพ์
ไปลงสมัคร
ขนาดใหญ่นะคะกำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณจุดที่ 2ของเรานะคะ
ถ่ายรูปสวยแล้วก็แบบว่าประทับใจอะไรแล้วก็แชร์ภาพไปให้ในเพจเขา
ยิ่งใหญ่สวยงาม
ถ้าแบบว่าแชร์แบบว่าได้ประทับใจอย่างนั้นแล้วก็
ในทุกๆปีเลยสำหรับวัดศรีประดู่นะคะ
ได้เงินรางวัล2,000 บาท 20,000 บาท
Ladies and gentlemen, please welcome the large imprinted candle procession of Sri Pradu Temple. The front tells us about the Prince Siddhartha's ordination by riding the royal horse, following by his servant and his guards come to express their admiration. The back part telling us about the Lord Buddha's biography.
สำหรับต้นเทียนจากวัดศรีประดู่นะคะปีนี้ลำต้นเป็นรูปทรงเหลี่ยมย่อมุมตกแต่งด้วยลายไทยส่วนลำต้น
นี่ไงหนูมานั่งตรงนี้ก็ได้หนูออก นั่งแล้วก็นั่งพิงไงนั่งแล้วก็นั่งพิงไอ้เนี่ย
จัดทำเป็นเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะออกบวชตามด้วยนายชังนะ
ออกไปนั่งตรงนี้แล้วก็นั่งพิงอันนี้ นั่งได้ไม่เป็นไรหนูเป็นเด็ก
เหล่าเทพเทวาแสดงความยินดี ส่วนด้านหลังเป็นภาพพุทธประวัติปางอัญเชิญประกอบด้วยเหล่า
เห็นไหมน่ะเห็นไหมพี่เขานั่งอยู่ฝั่งตรงโน้นน่ะ
รุกขเทวดาค่ะ ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะคะ จะมีความอ่อนช้อยงดงามมากนะคะ ฉะนั้นถ้าอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็น การให้ละอองน้ำกับต้นเทียนนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดอุณหภูมิค่ะ ไม่งั้นเทียนก็จะละลายนะคะ
เออแล้วหนูออกไปนั่ง นั่งเลยแล้วก็เอาหลังพิงนี่ เออนั่นแหละ นั่งพื้นเลยแล้วก็หลังพิงเออ
ติดตามด้วยเทียนประเภทโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็กจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะชื่อผลงานพเนสามังสาหารนะคะ
ไปเดี๋ยวย่าจะบังแดดให้
ส่วน